สวัสดีครับเพื่อนๆนักสะสมที่เคารพรักทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Siam Channel นะครับช่องนี้มีแต่เพื่อนครับเพื่อนๆนักสะสมครับคลิปนี้นะครับผมจะมาให้ข้อมูลในเรื่องของธนบัตรนะครับ ที่เป็นนะครับแบงค์ร้อยสีแดงแบบนี้นะครับเป็นแบงค์ร้อยขนาดใหญ่รุ่นนี้เลยนะครับ ด้านหลังเป็นแบบไหนครับด้านหลังเป็นเรียกว่านะครับสมเด็จนะครับ พระนเรศวรมหาราชหรือว่าหลายคนเนี่ย เรียกกันว่าธนบัตรหนึ่งร้อยบาทช้างแดงรุ่นนี้นะครับธนบัตรรุ่นนี้นะครับมีลวดลายที่ดูสวยงามมากๆนะครับน่าเก็บสะสมกัน ผมต้องบอกว่านะครับถ้าเป็นวัยรุ่นยุค แปดสิบ เก้าสิบ ได้ใช้กันหมดละรุ่นนี้นะครับผมก็หนึ่งในนั้นนะฮะวัยรุ่นยุค เก้าสิบ นะครับก็ นะครับเมื่อก่อนเนี่ยนะครับผมไม่รู้ว่ารุ่นนี้เนี่ยมีราคาในขณะนี้ถ้ารู้แบบนี้นะครับต้องบอกว่าผมเก็บมายาวๆเลยนะครับเพราะว่ามีเป็นแหนบๆเลยเมื่อก่อนเนี่ยนะครับแต่ว่าผมเนี่ยนะครับก็ไม่ได้เก็บไว้ก็เชื่อว่านะฮะมีก็ต้องใช้ไป นะครับไม่เชื่อว่ามาวันนี้นะครับผ่านไปหลายปีเนี่ยนะครับประมาณนะฮะสามสิบสี่สิบปีเนี่ยนะครับธนบัตรรุ่นนี้กลับกลายเป็นนะครับมีราคาสูงขึ้นนะครับถ้ามีเป็นแหนบเนี่ยก็ขายกันได้เป็นแสนแต่ว่านี่ครับเขาจะมีนะครับจุดที่ให้ดูกันอยู่ นะครับว่าธนบัตรรุ่นนี้ที่มีราคาสูงๆเนี่ยเป็นแบบไหนกันบ้างนะครับคลิปนี้ผมมีคำตอบให้นะครับถ้าสมมติว่าเพื่อนๆมีนะครับในจุดที่ผมให้ดูนะครับก็สามารถส่งมาประเมินราคาได้ผมก็ยินดีรับซื้อให้แหนบละ หนึ่งแสน บาทนะครับถ้าเกิดว่าใครมีก็ลองสังเกตดูนะครับจะได้ไม่เสียใจเหมือนอย่างที่ผมเนี่ยนะครับได้เสียใจนะครับถ้ารู้ว่าเมื่อก่อนเนี่ยนะครับเพราะว่าต้องต้องยอมรับว่าเมื่อก่อนผมไม่ใช่นักสะสมก็ยังเด็กอยู่เลยนะครับยังไม่มีความรู้ใดๆเลยแต่มาวันนี้นะครับเป็นผู้ที่รับซื้อเองเป็นเพจที่รับซื้อเองก็รู้สึกเสียใจเป็นอย่างยิ่งเลยถ้าอย่างเงี้ยคงจะศึกษาข้อมูลมาอย่างยาวนานแล้วล่ะนะครับมาดูกันครับใครที่มีรุ่นนี้อยู่ในมือเยอะๆนะครับก็ นะครับลองสังเกตดูถ้าเกิดว่าใครมีใบสองใบผมก็จะซื้อให้นะครับขอแนะนำธนบัตรนะครับที่ผมซื้อเข้ามาใหม่หน่อยนิดนึงใครที่มีรุ่นนี้นะครับผมตามหานะครับนะฮะแบงค์เจ็ดสิบบาทแบบนี้นะครับเดี๋ยวขออนุญาตนิดนึงนะครับเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังว่าผมซื้อแบบไหน แบงค์เจ็ดสิบบาทที่ด้านหลังเป็นภาพพระบรมฉายาสาธิสลักษณ์ของในหลวงรัชกาลที่เก้าแบบนี้ รุ่นนี้นะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเนี่ยนะครับพบเจอรุ่นนี้นะครับรุ่นนี้นะครับนะฮะเจ็ดสิบบาทรุ่นนี้ให้เพื่อนๆลองสังเกตดูจุดนี้หน่อยนะครับเดี๋ยวผมจะชี้จุดนะ บอกให้กับเพื่อนๆรู้ว่าผมซื้อแพงอยู่นะครับก็นะครับรับซื้อให้นะครับในราคาหลักพันถ้าสภาพสวยๆหน่อยนะครับห้าร้อยถึง หนึ่งพัน เนี่ยนะครับขายได้แน่นอนต่อใบนะครับถ้าเพื่อนๆนะครับสังเกตดูตรงนี้นะฮะ ตรงนี้ที่เป็นหมวดตัวเลขนี่นะครับปกติจะเป็นนะครับเก้าทอธงใช่ไหมครับจะเป็นทอธงใช่ไหมฮะ อ่าเป็นธงชาติเนี่ยนะครับทอธงชาติเนี่ยถ้าท่านไปเจอนะครับหมวดเสริมคือหมวดพอพาน นะครับเป็นหมวดเสริมนะครับนะครับเป็นหมวดพอพานนะครับแบงค์เจ็ดสิบรุ่นนี้ผมรับซื้อให้ราคาสูงนะครับไม่ต่ำกว่าห้าร้อยบาทขึ้นไปต่อใบนะครับไปถึงหลักพันนะครับนะฮะเก้าพอพานนะครับมีราคาเลยแต่ถ้าเก้าทอธงล่ะอาจารย์ Siam Channel ซื้อไหมก็ยังไม่ได้รับซื้อนะครับโอเคไหมครับรุ่นนี้นะนะครับใครมีก็นะครับเอามาขายให้ได้ที่เป็นหมวดพอพานนะครับ มาดูข้อมูลของธนบัตรนะครับที่เป็นช้างแดงแบบนี้ ทุกท่านเคยมีไหมครับเคยเห็นไหมผมว่าเชื่อว่าหลายคนเนี่ยเคยเห็นเลย นะครับวันนี้ผมจะให้ท่านเนี่ยนะครับสังเกตดูนะครับธนบัตรของท่านมีสองแบบนะครับที่จะมาให้เพื่อนๆเนี่ยศึกษากัน นะครับจะได้ไม่ต้องเสียใจนะครับในภายภาคภาคหน้านะครับดูคลิป Siam Channel แล้วจะได้ไม่ต้องเสียใจ ธนบัตรใบนี้นะครับบางใบเนี่ยนะครับก็จะมีเลขสวยด้วย เลขสวยเนี่ยเป็นเลขยังไงเดี๋ยวผมจะบอกเพื่อนๆคำว่าเลขสวยคือยังไงนะครับขออนุญาตพลิกเหลืองนะฮะ เลขสวยเนี่ยจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับวันนี้ให้ดูสอง สองแบบนะครับสองแบบสองอย่างนะครับและแบบไหนแพงสุดเดี๋ยวผมจะบอกนะครับแล้วก็นะครับเพื่อนๆมีเป็นแหนบขายได้เป็นแสนนะครับผมต้องบอกงี้เลยนะครับเลขสวยนี่คืออย่างนี้นะครับเนี่ยฮะที่เป็นตองเก้าอย่างนี้ตองเก้าเนี่ยนะครับแต่ถ้าเลขสามนี่ไม่ใช่เลขสามเนี่ยถ้าเป็นเลขเก้ามาแทนเนี่ยจะแพงขึ้นทันทีเลย นะครับแต่ว่าถ้ามีเก้าอยู่ประมาณหกตัวอย่างเงี้ยก็ได้ราคาดีกว่าเอาง่ายว่าเลขทั่วไปเนี่ย ก็ไม่เท่ากับราคาของใบนี้เอาอย่างนี้แล้วกันนะครับคือเลขทั่วไปที่เล่นหากันก็ประมาณร้อยกว่าบาทนิดๆนะครับแต่ว่าใบนี้เนี่ยนะครับอย่างไม่ได้นี่ก็มีแน่ๆแหละนะครับประมาณ สาม สี่ ห้าร้อย บาทนี้ได้แน่ๆนะครับถ้าเป็นตองเก้าแบบนี้นะครับนะครับทุกใบนะครับของของแบงค์ร้อยรุ่นเก่าๆเนี่ย ของในหลวงรัชกาลที่เก้านี่นะครับถ้าเป็นตองเก้าเนี่ยราคาค่อนข้างที่จะสูงนะครับเพราะว่ามีมูลค่าในตัวอยู่แล้วเลขตองเก้านี่คือนะครับอ่าอยู่ในยุคของรัชกาลที่เก้า นะครับความสำคัญเนี่ยมันเยอะนะครับทำให้นักสะสมนะชอบกัน นะฮะเศรษฐีมีตังก็ชอบตองเก้ากันหมดถ้าตองทุกตัวเนี่ยอาจจะได้สูงถึงหลักหมื่น นะครับถ้าตองทุกตัวเลยนะครับนะครับแบบเก้า เก้า เก้า เก้าหมดเลยนะครับแต่ว่าต้องดูหน่อยนะเพื่อนๆนะนะครับต้องมีภาพลายน้ำหรือว่าภาพพระบรมฉายาสาธิสลักษณ์ของในหลวงตรงนี้ด้วยเพราะว่าส่วนใหญ่ธนบัตรรุ่นเก่าๆเนี่ย นะครับที่เป็นตองเก้าตองแปดอะไรต่างๆเนี่ย นะครับคือถ่ายเอกสารมาแต่มันดูเนียบมากนะครับเนื่องจากว่าคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าเนี่ยได้ใส่ใส่อ่าเรียกว่าใส่นะครับใส่กรอบไว้นะครับเป็นกรอบเมื่อก่อนนะครับทำให้คนรุ่นหลังนี่เข้าใจว่าเป็นธนบัตรแท้แต่จริงๆเนี่ยนะครับเป็นธนบัตรปลอมที่เขาถ่ายเอกสารมาเนื่องจากว่านะครับอ่านะครับคนไทยเนี่ยก็นะครับเป็นนะครับเรียกว่านะครับ สักการะบูชาพระมหากษัตริย์ไทยอยู่แล้วโดยเฉพาะรัชกาลที่เก้าเนี่ยนะครับถ้าเป็นตองเก้าทั้งหมดเขาชอบไปถ่ายเอกสารกันนะครับเป็นแบงค์พันเก่าแบงค์ร้อยเก่าอย่างเงี้ยหนึ่งบาทเก่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับถ้าเป็นของแท้ต้องมีภาพนะครับจำไว้นะครับต้องมีนะครับลายน้ำนะครับถ้าเป็นรุ่นอื่นก็อาจจะเป็นนะครับรูปพานรูปช้างอะไรก็แล้วแต่แต่ต้องมีลายน้ำถ้าเป็นจุดขาวๆแบบนี้ต้องมีลายน้ำแบบนี้ ถึงจะเป็นของแท้นะจำไว้นะนะครับถ้าท่านไปเจอตองเก้าตองแปดนี่อย่าไปตะครุบเลยนะครับนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่ามาดูตรงนี้ไม่มีลายน้ำของปลอมทันทีเป็นการถ่ายเอกสารนั่นเองนะครับเชื่อว่านะครับถ่ายเอกสารไว้ก็เป็นที่ระลึกนะครับบางคนก็เข้าใจว่านะครับเก็บไว้ในบ้านเนี่ยจะทำให้เงินทองไหลมาเทมานั่นเองเป็นความเชื่อตั้งแต่สมัยโบราณนี่ก็เป็นความเชื่อเฉพาะบุคคลนะครับแบบนี้ขายได้นะเลขสวยๆแบบนี้นะตองเก้าแบบนี้ถ้าเป็นตองทุกตัวเลยราคาจะสูงมากนะครับก็ลองส่งมาประเมินราคาได้ถ้าเป็นเลขธรรมดาล่ะอาจารย์นะครับเป็นเลขธรรมดาแบบไหนที่อาจารย์ว่านะครับนะครับในเรื่องของที่บอกว่าหายากๆผมต้องบอกเลยว่าเมื่อก่อนเนี่ยผมเจอเยอะ เจอเยอะมากๆเลยนะครับใบนี้ ผมเจอเยอะมากๆเลยนะครับแต่ว่าผมเนี่ยไม่ไม่มีความรู้ไงครับก็เลยไม่ได้เก็บนะครับผมคิดว่าเป็นแบงค์ร้อยธรรมดาก็ใช้ไปเลยเมื่อก่อนนะครับตอนเป็นนะครับเด็กเนี่ยนะฮะตอนนั้นอายุราวๆสิบ สิบเอ็ด สิบสองขวบเนี่ยก็เริ่มหาตังค์เป็นแล้วจริงๆผมเป็นคนที่หาเงินเก่งตั้งแต่เด็กแล้ว นะครับอ่าไปหาคนอีสานก็นะครับก็จะไปนะครับเรียกว่าอะไรนะครับไป อ่าไปเก็บนะฮะขี้ไม้นะฮะบ้านบ้านเราเรียกว่าขี่ซี่นะครับขี่ซี่นะครับเป็นเป็นขี้ไม้เนี่ยนะครับที่อยู่ตามต้นไม้เนี่ยก็ไปขายได้บางคนก็นะครับเก็บนะครับในสิ่งของนะครับไปนำไปขายในตลาดนะครับ คนอีสานนี่ขออนุญาตเล่านิดนึงนะครับก็คือแบบบางครั้งนี่ก็ไปไต้เขียดรู้จักไต้เขียดไหมเอาเขียดไปขายอย่างเงี้ยนะฮะก็ได้แบงค์ร้อยแบบนี้มานะฮะก็ดีใจนะครับแต่ว่าไม่เคยรู้เลยว่าแบงค์ร้อยแบบนี้เนี่ยมาถึงทุกวันนี้นะครับมีบางแบงค์นี่ขายได้แพง แล้วก็ถ้ามีเป็นแหนบเนี่ยแสนหนึ่งอะซื้อให้เลยนะครับนะครับจุดไหนครับจุดไหนที่อาจารย์จะบอกนะครับว่าทำไมถึงแพงคืออย่างนี้ครับพอพลิกหลังกลับมาเนี่ยให้เพื่อนๆลองสังเกตดูด้านหน้านิดนึง นะครับด้านหน้าของธนบัตรเนี่ยนะฮะ ถ้ามีนะฮะเป็นแหนบขายได้เป็นแสนจริงๆนะผมซื้อให้เลยคือให้ดูตรงนี้นะนะครับให้ดูตรงนี้ดีๆนะเพื่อนๆท่านลองสังเกตที่หมวดตัวเลขเนี่ย เลขข้างหลังไม่ต้องดูก็ได้ ให้สังเกตที่ด้านหน้าเนี่ยนะครับถ้าเป็น เก้าสิบสอง พี เนี่ยราคาแพงเลย แต่ว่านะครับบางใบเนี่ยบางรุ่นเนี่ยจะมีลายเซ็นสมหมายเนี่ยจะมีม้วนเล็กๆนะครับม้วนเล็กๆก็คือต่ำกว่าเลขศูนย์ตัวหลังเนี่ยตัวนี้ถ้าถ้าขึ้นสูงอย่างนี้เขาเรียกว่าสมหมายใหญ่ ลายเซ็นสมหมายใหญ่แต่ถ้าต่ำกว่าเลขศูนย์นี่เขาเรียกว่าสมหมายเล็กแบบนั้นแพงมาก นะครับแบบนี้ถามว่าแบบนี้แพงไหมแพงเหมือนกันแหนบหนึ่งก็หลายหมื่นถึงแสน นะครับเอาง่ายๆว่าก็ไม่ต่ำกว่า ห้าหมื่น นะฮะถ้ายังไม่ผ่านการใช้สวยๆหน่อย ห้าหมื่น ถึง หนึ่งแสน ต่อแหนบเลยนะครับร้อยใบก็คือประมาณหมื่นบาทท่านนั่นแหละฮะก็แลกได้อ่าในราคาที่สูงจำตรงนี้นะเพื่อนๆนะจำจำ เก้าสิบสอง พี แล้วก็ลายเซ็นถ้าสมหมายเล็กจะแพงกว่าโอเคไหมครับสมหมายใหญ่เนี่ยจะไม่แพงเท่ากับสมหมายเล็กนะครับ เก้าสิบสอง พี แบบนี้นะครับเมื่อก่อนเนี่ยต้องบอกว่าไม่เคยคิดจะเก็บเลยเพราะว่าเอามามีมาก็ใช้ไปมีมาก็ใช้ไปแต่ว่าผมว่าผ่านมือผมเยอะมากเลย เก้าสิบสอง พี เนี่ยเป็นหมวดเสริมนะครับนะครับเพราะนั้นนะครับถ้าเกิดว่าใครพบเจอธนบัตรรุ่นนี้ เก้าสิบสอง พี ก็ติดต่อมาที่นี่ครับนี่เป็นช่องทางติดต่อเรานะครับมีด้วยกันทั้งหมดนั้นสี่ช่องทางเลยมี คิว อาร์ Code ให้มี ไอ ดี ให้พร้อมนะครับถ้าใช่ในสิ่งที่รับซื้อเนี่ยก็จะประเมินราคากับทันทีนะครับเพราะฉะนั้นนะครับสิ่งเดียวที่จะขอร้องทุกท่านนะครับฟังการบรรยายดูรายละเอียดเอาความรู้แน่นๆไปนะครับมีก็นำมาขายได้นะครับถ้าท่านดูแบบผิวเผินนะครับก็อาจจะเจอแค่ธนบัตรหมวดธรรมดาที่หาไม่ยากเหมือน เก้าสิบสอง พี นะครับถ้ามี เก้าสิบสอง พี ก็ติดต่อมาได้เลยนะครับขอบคุณทุกท่านครับสำหรับใครที่ต้องการสมัครสมาชิกก็อย่าลืมสมัครสมาชิกกันเยอะๆนะครับนะครับกดคำว่าสมัครหน้าช่องนะครับแล้วกรอกรายละเอียดสองขั้นตอนนี้ง่ายนะครับท่านกลายเป็นสมาชิกของเราได้ทันทีนะครับนะฮะสิทธิประโยชน์มากมายนะครับจะซื้อก็ได้จะขายเราก็รับซื้อให้นะครับแบบสบายๆเลยนะครับถ้าสมมุติว่านะครับเพื่อนๆนะครับต้องการที่จะ รู้ในเรื่องของข่าวสารตลาดนักสะสมรวดเร็วทันใจไปกับ Siam Channel ช่องนี้มีแต่เพื่อนนั้นก็นะครับขอความกรุณากดติดตามช่องและกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ก็แล้วกันนะครับจะได้ไม่พลาดในการอัปเดตข้อมูลข่าวสารต่างๆครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับกลับมาพบเจอกันได้ใหม่ในคลิปหน้าขอกราบขอบพระคุณและสวัสดีครับ